จ้า ไปจ้า บวกมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ มาค่ะ มาแทงกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับซูเปอร์เซนอีกเหมือนเดิมนะคะซูเปอร์เซนก็อยู่กับไฮโลไทยค่าย kingmaker เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ซูเปอร์เซนก็มีทุนมาอยู่ห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นไฮโลไทยกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซูเปอร์เซนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซูเปอร์เซนทำคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะมาลุ้นเกมกันดีกว่าว่าจะได้ไหมคะ ออก สิบสาม สูงนะคะ ก็ติดลบ หกสิบ บาทนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเพิ่งเริ่มเข้ามานะคะ มาค่ะ มาดูกันต่อ มาลุ้นเกมกันต่อดีกว่าค่ะ ไฮโลไทยนี่เขามีข้อดีตรงที่เขามีตัวคูณให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสี่ยงกับการโดนจับนะคะ มาเล่นไฮโลไทยออนไลน์กันนะคะไฮโลไทยนี่เขาอยู่ในค่าย kingmaker นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซูเปอร์เซนด้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ตัวคูณเขาโอ้โหคูณสิบเลยนะคะ คูณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ซูเปอร์เซนก็บวกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไฮโลไทยค่าย kingmaker เขามีตัวคูณให้มากเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ มาค่ะ มาลุ้นเกมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเกลือไหมวันนี้ ว่าจะออกอะไรซูเปอร์เซนก็แทงสูงไปนะคะ ก็มีทุนมาอยู่ห้าร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังทุนยังอยู่นะคะ โห ตัวคูณเขาเยอะมากเลยค่ะ ออกเก้าต่ำนะคะ ก็ติดลบไปสี่สิบบาท ก็ยังไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังไม่เข้าเนื้อนะคะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ มาลุ้นกันดีกว่า เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สมัครสมาชิกครั้งแรกเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เว็บยูฟ่าเจ็ด เจ็ด เขามีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากถอนอัตโนมัติรวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะ สมัครสมาชิกวันนี้ครั้งแรกวันนี้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องทำเทิร์นด้วยค่ะ เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนี้เขามีเกมให้หลากหลายมากมายเลยนะคะ คือเว็บเดียวจบ ทุกเกมเลยค่ะ เข้ามาที่เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนี้จบทุกเกมเลยนะคะ ไม่ว่าจะบาคาร่า สล็อต ไฮโล หวย บอล มีทุกเกมให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกเล่นได้เลยนะคะ มามาลุ้นเกมกันดีกว่านะคะ มาเล่นลุ้นเกมกันต่อดีกว่านะคะ ไฮโลไทย ไฮโลออนไลน์นะคะ เขามีตัวคูณให้เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ได้เลยนะคะซุปเปอร์เซนแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ มาค่ะ มาลุ้นซิว่าจะเกลือไหมวันนี้ อ้าว มาดูค่ะ ว่าจะได้ไหมจะออกอะไรคะ มาห้าแล้วค่ะ ห้า สาม สอง โอ้โห สิบต่ำตัวคูณเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีคูณถึงสิบเท่าเลยนะคะ ได้มากเลยนะคะ อันนี้ซุปเปอร์เซนก็แทงต่ำไป ยี่สิบ ค่ะ แล้วเอี่ยวต่ำอีก สิบ บาทนะคะ ดูซิว่าจะได้ไหมจะเกลือไหมวันนี้ มาค่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเกลือไหม จะออกอะไรคะ โอ้โห ตัวคูณเยอะแยะมากมายจะได้ไหมคะวันนี้จะ อ้าว ออก สิบสามสูงจ้า อันนี้เราก็ยังไม่ได้นะคะ เราก็ยังเหลือ ทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ เพราะว่าซุปเปอร์เซนมีทุนมาอยู่ ห้าร้อย ตอนนี้มีอยู่ หกร้อย นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซุปเปอร์เซนนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซุปเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซุปเปอร์เซนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์เซนทำคลิปต่อๆไปค่ะ ซุปเปอร์เซนก็ขอฝากเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดด้วยนะคะ เขามีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนอัตโนมัติรวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะ สมัครสมาชิกครั้งแรกวันนี้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องทำเทิร์นด้วยค่ะ เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดเขามีเกมหลากหลายมากมายให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นนะคะ วันนี้ซุปเปอร์เซนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ